ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก่อนจะไปชมคลิป ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
แม่น้ำโขง สายน้ำที่ยิ่งใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนมานานแสนนาน แต่ใครจะไปรู้ล่ะครับว่า ภายใต้กระแสน้ำที่ดูสงบนิ่งแบบนั้นน่ะ มันมีความลับที่ดำมืดซุกซ่อนอยู่ ความลับที่กำลังจะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นในค่ำคืนหนึ่ง ใช่แล้วครับ เบื้องลึกของสายน้ำนี้ มันซ่อนตำนานลี้ลับเอาไว้ เป็นเรื่องเล่าที่คนเฒ่าคนแก่เขาเล่าต่อๆ กันมา ว่ากันว่ามันมีบางสิ่งอาศัยอยู่ในแม่น้ำแห่งนี้ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นในคืนเดือนมืดที่ริมฝั่งแม่น้ำโขง มีกลุ่มวัยรุ่น 4 คนครับ ชื่อการ มีน นนท์แล้วก็แป้ง พวกเขากำลังตั้งแคมป์กันอย่างสนุกสนานเลย เสียงหัวเราะนี่ดังลั่นป่าเลยนะ โดยที่ไม่รู้ตัวเลยสักนิด ว่าพวกเขากำลังจะก้าวเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของตำนานบทนั้น ท่ามกลางแสงไฟจากกองไฟที่กำลังลุกโชน แล้วก็ลมเย็นๆ ที่พัดมาเรื่อยๆ จู่ๆ ทุกอย่างก็เงียบลง มันเงียบ เงียบซะจนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้นตุ๊บๆ เลย แล้วทันใดนั่นเองก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมา มันไม่ใช่เสียงสัตว์ป่า ไม่ใช่เสียงลมพัด แต่มันเป็นเสียงที่ฟังดูคุ้นๆ แต่ก็บอกไม่ถูกแฮะ มันแปลกๆ แล้วก็น่าขนลุกมากๆ มันเป็นเสียงผู้หญิงร้องเพลงครับ ลอยมาตามลมเลยนะ เสียงมันแผ่วเบามาก แต่กลับทำให้รู้สึกเย็นวาบไปถึงกระดูกสันหลัง การซึ่งเป็นหนุ่มที่ไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้ว ก็เลยเดินตามเสียงนั้นไปที่ริมฝั่งแบบท้าทายเลย แล้วเขาก็เห็น ร่างของผู้หญิงผมยาวคนหนึ่งกำลังนั่งกอดเข่า หันหลังให้อยู่ตรงริมตลิ่ง และในชั่วพริบตาเดียว คือแค่การกระพริบตาครั้งเดียวจริง ๆ ร่างนั้นก็หายวับไปเลยครับ จมดิ่งลงไปในแม่น้ำแบบไม่มีแม้แต่ละลอกคลื่น เหมือนกับว่าไม่เคยมีใครอยู่ตรงนั้นมาก่อนเลย พอเช้าวันต่อมา ความกลัวจากเมื่อคืนมันก็จางหายไปกับแสงอาทิตย์อะนะ พวกเขาก็เลยลองเดินสำรวจริมตลิ่งดู เผื่อว่าจะเจอคำอธิบายอะไรบางอย่าง แต่สิ่งที่เจอเนี่ย มันกลับน่าขนลุกยิ่งกว่าเดิมซะอีก พวกเขาไปเจอซากเรือเก่าๆ ลำหนึ่งที่มันโผล่พ้นน้ำขึ้นมาแค่ครึ่งลำ สภาพนี่คือผุพังหมดแล้ว แต่ที่น่าแปลกคือ มันเต็มไปด้วยรอยข่วนลึกๆ ยาวๆ เหมือนมีใครเอาเล็บไปขีดเขียนไว้ด้วยความเจ็บปวดทรมาน และที่หัวเรือก็มีเครื่องรางเก่าๆ ชิ้นหนึ่งผูกติดอยู่ แล้วก็มีชาวบ้านแถวนั้นผ่านมาเห็นพอดีเลยครับ เขารีบเดินเข้ามาเตือนด้วยสีหน้าจริงจังเลยนะ เล่าว่าเรือลำนี้มันมีประวัติไม่ดี เคยมีคนหายสาบสูญไปทั้งลำแบบปริศนามาแล้ว แล้วก็ย้ำหนักแน่นเลยว่า อย่าไปแตะต้องมันเด็ดขาด แต่ด้วยความคึกคะนองของวัยรุ่นนะครับ การกลับหัวเราะเยาะ เขาไม่ฟังคำเตือนเลยแม้แต่นิดเดียว แถมยังเอื้อมมือไปปลดเครื่องรางชิ้นนั้นออกมาแกว่งเล่นอีกต่างหาก คือไม่เกรงกลัวอะไรเลย ทันทีที่เขาทำแบบนั้น โอ้โห ท้องฟ้าที่เคยสดใสอยู่ดีๆ ก็มืดครึ้มลงมาในพริบตาเลยครับ ลมเริ่มพัดแรงขึ้น แล้วผิวน้ำในแม่น้ำโขงก็เริ่มปั่นป่วนอย่างรุนแรง เหมือนกับว่ากำลังโกรธจัด แต่ที่น่ากลัวที่สุด มันถูกบันทึกไว้ในคืนนั้นครับ กล้องวิดีโอที่พวกเขาตั้งทิ้งไว้เนี่ย มันจับภาพที่ไม่มีใครอยากเห็นได้พอดีพอดี เป็นเงาของผู้หญิงผมยาวที่ตัวเปียกปอน ยืนนิ่ง ๆ อยู่ริมฝั่ง จ้องตรงมาที่กล้องเลย โดยที่ไม่กระพริบตาเลยแม้แต่วินาทีเดียว และนั่นคือจุดเริ่มต้นของคำสาปของจริงครับ และคนที่โดนเป็นคนแรกก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ก็คือการคนที่ไปปลดปล่อยความโกรธแค้นนั้นออกมาเองกับมือ ทุกคืนเลยนะครับ การจะฝันเห็นผู้หญิงคนเดิม ใบหน้านี่ซีดเผือด ผมเปียกลู่ เดินเข้ามาหาเขาช้าๆ แล้วก็กระซิบข้างหูด้วยเสียงแหบๆ เย็นๆ เป็นคำเดิมๆ ซ้ำไปซ้ำมาว่า คืนของข้า แล้วพอเขาตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ก็เจอหลักฐานที่มันน่ากลัวสุดๆ มีรอยนิ้วมือสีคล้ำๆ ปรากฏอยู่รอบคอของเขาเลยครับ มันรัดแน่น เหมือนกับว่าเมื่อคืนนี้ เขาถูกใครบางคนบีบคออย่างแรงในความฝันจริง ๆ มีน เพื่อนในกลุ่มทนดูเพื่อนเป็นแบบนี้ไม่ไหวแล้วครับ เธอเลยเริ่มไปค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับตำนานนี้ และก็ไปเจอเรื่องราวที่น่าเศร้ามากๆ หญิงสาวในความฝันเนี่ย จริง ๆ แล้วเคยเป็นชาวบ้านธรรมดา แต่เธอถูกคนในหมู่บ้านใส่ร้ายว่าเป็นแม่มด ถูกทรมาน และสุดท้ายก็ถูกจับโยนลงแม่น้ำโขงทั้งเป็น ทำให้วิญญาณของเธอไม่เคยไปไหนเลย กลายเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยความอาฆาตแค้น พอรู้ความจริงทั้งหมดนี้ ทุกคนก็กลัวจนตัวสั่นเลยครับ พวกเขาเลยตัดสินใจทำสิ่งเดียวที่คิดว่าน่าจะช่วยได้ นั่นก็คือการนำเครื่องรางกลับไปคืนที่เดิม แล้วก็ขอขมาซะ คืนนั้นทั้งสี่คนก็เลยกลับไปที่ริมฝั่งโขงอีกครั้ง การเป็นคนคุกเข่าลง แล้วก็ค่อยๆนำเครื่องรางลอยลงในน้ำพร้อมกับกล่าวคำขอขมาต่อดวงวิญญาณด้วยเสียงที่สั่นเครือ แต่ดูเหมือนว่าทุกอย่างมันจะสายเกินไปแล้วล่ะครับ ทันทีที่เครื่องรางสัมผัสกับผิวน้ำแม่น้ำที่เคยสงบนิ่ง ก็เดือดพล่านขึ้นมาทันที คลื่นลูกใหญ่ก่อตัวขึ้นอย่างบ้าคลั่ง เหมือนกับมีสัตว์ร้ายตื่นขึ้นมาจากใต้น้ำ แล้วร่างของผู้หญิงผมยาวเปียกปอนคนนั้นก็โผล่พรวดขึ้นมาจากกลางวังน้ำวนเลย ดวงตาของเธอนี่เบิกโพลงเต็มไปด้วยความแค้น แล้วเสียงกรีดร้องของเธอก็ดังก้องไปทั่วทั้งคุ้งน้ำวนเลยครับ เป็นเสียงกรีดร้องที่มันเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่สั่งสมมานานมากๆ ก่อนที่ใครจะทันได้ตั้งตัว กระแสน้ำที่เชี่ยวกรากก็ม้วนตัวเข้าใส่ร่างของการ แล้วก็ดึงเขาทั้งคนจมดิ่งหาย ลงไปในแม่น้ำต่อหน้าต่อตาเพื่อนๆ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก แล้วก็จบลงในพริบตาเดียว และนี่ก็คือบทสรุปของตำนานครับ ภูติแม่น้ำโขงก็คือวิญญาณที่เกิดจากความตายที่ไม่ยุติธรรม ถูกผูกมัดไว้กับแม่น้ำ และจะคอยทวงคืนทุกสิ่งที่เคยเป็นของเธอ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไร หรือใครก็ตามที่ไปล่วงเกิน เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านก็มาช่วยกันค้นหา แต่ก็เจอแค่ข้าวของบางส่วนของเขาลอยอยู่ในน้ำเท่านั้น ไม่มีใครได้พบร่างของการอีกเลย นับตั้งแต่วันนั้น และสำหรับเพื่อนอีก 3 คนที่รอดชีวิตมาได้ ว่ากันว่าจนถึงทุกวันนี้ พวกเขายังคงได้ยินเสียงกระซิบคำเดิมๆนั้นอยู่เลยครับ ทุกครั้งที่เข้าใกล้แหล่งน้ำเสียงที่ว่า คืนของข้า มันเป็นเสียงกระซิบที่คอยย้ำเตือนถึงความผิดพลาด ที่พวกเขาไม่มีวันแก้ไขได้ไปตลอดกาล